โหโหมาเต็มช่องแบบนี้โอ้1,400โอ้โหโบนัสมาอีกแล้วครับผมรอบที่ 4 แล้วนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาเล่นทุน 100 บาทให้ดูนะครับผมโดยกำไรของผมในวันนี้ผมกะไว้สักประมาณ 10,000 บาทแล้วนะครับผมโอเคไปครับผมไม้แรกครับผม6 บาทครับคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะเราน้อยมากๆครับผม โอเคผมว่าเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่า นั้นเป็น 2,000 แล้วก็เพิ่มไปเท่านั้นเรื่อยๆครับผมไม่เพิ่มอีกครับผมโอเคมาครับผม90 บาทครับผม โอ้ยแตกเอาแตกเอาเลยนะครับผมนี่เล่นไปไม่เท่าไหร่เองนะครับผมวันนี้สงสัยดวงผมจะมาเพราะว่าปกติผมต้องเล่นนานกว่านี้นะครับผมถึงจะได้ขนาดนี้ครับ2 เท่าขนาดนี้ครับผม เลยครับผมโอเคครับผมไปกันโอ้โหโหมาเต็มช่องแบบนี้โอ้1,400ได้อะไรวะโอ้ยได้ตัวไอ้นักรบนะครับผมมาเลยครับผม super win ครับผม 1,040 บาทครับผม bet ละ15 บาทเองนะครับผมโอ้โหแตกเยอะขนาดนี้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับว่าเล่น 5% เนี่ยมันแตกเยอะกว่าเงินทุนของเราอยู่แล้วนะครับผมโอ้โหบวกมาขนาดนี้ก็คงไม่ต้องไปพึ่ง500นะครับผมพึ่งที่ 1,000 เลยครับผมข้ามขั้นเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ดูก็กรุณาอย่ากรอนะครับผมเดี๋ยวผมจะกรอให้เองครับผมโอเคครับผมเพิ่ม bet เป็น60 บาทนะครับผมโอเคตาม 5% ของเรานั่นเองนะครับผม40 บาทครับผมอีก1ครั้งครับผม โอเคครับผมโล่เต็มช่องแบบนี้มาอีก500ครับผมเป็น 1,240 ได้เพิ่ม bet แล้วนะครับผมโอเคสงสัยเราจะได้เพิ่ม bet รอบนี้ได้เล่นได้เร็วมากนะครับผม ไปเมื่อกี้เองนะครับผมโอ้แบบว่าเพิ่ม bet ปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับมาโบนัสมาเลยนะครับผมแต่สำหรับเมื่อกี้เราไม่ได้ครับมารอบนี้ ดาบเต็มช่องแบบนี้ 2,400 บาทครับผมน่าจะ mega win นะครับผมขนาดนี้ โอ้ได้มาอีกครับผมอีก100ครับอีกครั้งนึงครับผมได้ free spin ด้วยครับ free spin มาครับผมได้ free spin 4 ครั้งแล้วนะครับผม5 ครั้งไหม5 ครั้งไหม5 ครั้ง5 ครั้งครับผมได้โล่มาอีกสัก900 บาทครับผม โอ้โหแตกไป 3,500 แล้วนะครับผมน่าจะถึง 5,000 บาทแล้วนะครับผมแต่ว่า ไม่ต้องเพิ่ม bet แล้วนะครับเพิ่มเท่านี้จนกว่าจะโอเคครับผมมาโอ้โหโบนัสมาครับผมมาโบนัสมาอีกแล้วนะครับผม3 ครั้งแล้วนะครับรอบที่3แล้วครับแต่ว่าสองรอบแรกไม่ได้เลยนะครับมาดูรอบนี้ว่าผมจะได้หรือเปล่าครับผมแต่ว่าผมก็ ไม่ได้ผมไม่รู้สึกไม่ดีกับโบนัสมากเลยครับโอ้โหหมายแรกก็ดับอุ้ยฟันโดนด้วยครับผมแตก 3,000 เลยนะครับ โอ้ได้จากโบนัสแล้วนะครับผมครั้งแรกที่ได้จากโบนัสเลยนะครับผม 3,000 บาทครับผม อันไหนต่อไปครับผม เอาอันนี้แหละอันเดิม ถือว่ามันต้องดีแล้วมาครับดาบไม่โดนครับผม แล้วยังมีโอกาสอีก3 ครั้งครับผมโอเคขวาแล้วกันโอ้ยได้โล่ครับผมได้ครั้งเดียววะเนี่ยได้ 3,000 โอ้ยเหลืออีกไม่เท่าไหร่เองนะครับผมจะถึงยอดของเราแล้วนะครับผมแต่ว่ามาครับผมได้ดาบอีกแล้วครับผมฟันโดนด้วย 1,500 บาทครับผมเป็น 4,950 บาทน่าจะถึง 10,000 แล้วนะครับผมแต่ว่า จะพอดีไหมเพราะว่าผมเล่นไปไม่นานนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไปเอาซ้ายเนี่ยครับ ได้โล่ครับผม แต่ว่าก็ได้มา 5,400 แล้วนะครับผมแต่ว่าเหลืออีกครั้งเดียวเท่านั้นครับผมจะได้เท่าไหร่กันเอ่ยไปดูกันครับผม โอเคน่าจะถึง 10,000 แล้วนะครับผมโอเค ได้โล่ครับผมไม่ได้แล้วครับผมแต่ว่า 5,850 บาทเลยนะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมในสำหรับโบนัสรอบนี้จากที่ไม่ได้เลยนะครับผมก็วันก่อนก็ไม่ได้เลยครับผมจากที่หมุนไปไม่ได้โบนัสแต่ว่าได้กำไรครับผมสรุปอยู่ที่หนึ่งว่า 10,000 ผมว่ามันได้เร็วไปครับผมผมขอตั้งเป้าใหม่นะครับสัก 20,000 แล้วกันครับผมเดี๋ยวอีก 10,000 ครับผมเพราะว่าผม โอเคหมุนครั้งสุดท้ายนะครับผมอีกครั้งเดียวนะครับผมมาครับผมโอเค450 บาทครับผมเป็น 2,450 บาทนะครับผมกับหมุน free spin 10 ครั้งเลยนะครับผมได้มาฟรี 10 ครั้งเลยนะครับผมรอบนี้โอเคเป็น 2,450 บาทตอนนี้ยอดอยู่ที่ 16,800 บาทแล้วนะครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้นครับผม อีกนิดเดียวกันเท่านั้นนะครับผมโอ้โหมาครับผมโบนัสมาครับผมมงกุฎมาแล้วครับผม 1,350 บาทเลยนะครับผมโอเคเราจะได้ free spin ต่ออีกหรือไม่ครับผมอีกนิดเดียวครับผมจากที่เราเกือบถึงแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นครับผมมาครับผมอีกหนึ่งช่องได้ free spin แล้วผมน่าจะถึงแล้วนะอีกนิดเดียวมาครับผมได้ free spin แล้วนะครับผม ขาดอีกประมาณ 1,500 บาทนะครับผมเราจะได้ถึงยอด 20,000 บาทนะครับผมโอเค5 free spin ครับผม มาอีก10 free spin ครับผมโอเครอบนี้น่าจะถึงยอดแล้วนะครับผมอีกนิดเดียวนะครับผม จะได้จบคลิปแล้วนะครับผม 1,750 บาทครับผมไปหมุน free spin อีก10 ครั้งนะครับผม ยอดตอนนี้ก็ที่ 17,000 บวกอีก 1,700 ครับผมน่าจะเกือบถึงแล้วนะครับผมน่าจะถึงอะเดี๋ยว free spin รอบนี้น่าจะถึงนะครับมาอีกครับผม100 บาทครับผม โอเคน่าจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าทุนเราแค่100 บาทเองนะครับได้มาเล่นหลักหมื่นขนาดนี้นะครับผม โอเคอีก4 ครั้งจะไม่ได้เลยเหรอมาอีกหนึ่งเฮ้ย50ครับ50โทษทีครับผม โอเคไปเรื่อยๆครับผมอีก3 ครั้งครับผม มาอีกครับผมเต็มล็อกแบบนี้300ครับผม 2,200 แล้วนะครับผมน่าจะถึงยอดแล้วนะครับผมแต่ว่า free spin ยังไม่หมดก็ต้องเล่นต่อนะครับผม โอเคอีก2 ครั้งครับผมอีก1 ครั้งครับผม ไม่ได้เลยเหรอมาอีก1 ครั้งไม่ได้แล้วครับผมแต่ว่ายอดตอนนี้ก็อยู่ที่น่าจะถึง 20,000 เดี๋ยวรอมันบวกก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะดูว่ามันถึงหรือเปล่าผมบวกเลขไม่เก่งครับผมโอเคครับผมถึง 20,000 บาทแล้วนะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปถอนให้ดูนะครับไปหน้าที่ผมฝากแล้วกันนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับผมโอเคครับผมนี่ก็คือยอดที่ผมเล่นได้ครับผมจากทุนแค่100 บาทนะครับผมเล่นได้ถึง 20,000 บาทเลยนะครับผม